NinNai Channel
ค่ะวันนี้เราอยู่กับช่องนินนาย Channel
วันนี้เราอยู่กับช่องต้มแบจาแซ มวี่
วันนี้เราจะมารีวิว
ป๊อปบูมันไลเอิน
ป๊อป
ป๊อปมิกค่ะ
แผ่น ป๊อปมีอร่อย
อ่ะพี่นินแกะซองเลยหนึ่งหนึ่งซองเนี่ยมีหลายหนึ่งห่อมีหลายซองเลยนะเพื่อนๆไหนให้เพื่อนๆดูกันอ้าวพี่นิน
โอ้ยต้นปาด
นี่ นี่นะคะมี
พี่นินเจ็บมือเลย
อุ๊ยมีแม็กเปล่าไม่มีไม่มีอ่ะ
ไม่มีมันคือสกอตเทป
อ่ะดึงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน
<laughs> เอาเอาพี่นิน
โอ้ย
อุ้ยหงายหลัง
หงายหลัง
พี่นินขอเป็นสามรสนี่น่าเป็นรสต้ม
รสส้มเอารสส้มเอา
เดี๋ยว
เอา
อุ้ย
เอา
อันนี้พี่
อันนี้รสส้มพี่นาย เอา
เอารส
คุณเอิญ
เอา
อะไรดี
ลังเลแล้ว
เจออีนายมา
พี่นายจะไปเอากันไกล
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวฉีกเอาลูกไม่เอากรรไกรแหลม
มันมันแกะง่ายมาก
ค่ะของพี่นายเป็นรสส้มของพี่นินเป็นรส
ฮะอุดอน
ของพี่นินเป็นรสสไปซ์
อุดอน มันเปรี้ยวๆอ่ะ
ก็มันเป็นรสส้มไง มันเปรี้ยวๆหรอ
อืม
ตัดกันไกลออก
ซ่ามาก สามารถเลยทุกคนอีกใส่ซ่า
อ้าวพี่นายกินหมดซองไปแล้ว ต่อไปรสต่อไปที่จะรีวิวคืออะไรคะ
รถโอดา
ยำเจมะเขือเปราะแปะกระเพาะหน้าแว่นพายเรือออกหน้าทำให้
พี่นายจะกินรสโคล่ามาเดี๋ยวแม่แม่ตัดให้ เด็กๆห้ามใช้กรรไกรเองเพราะว่าจะทำไมนะ
เลือดไหล
ตัดสองอันเลย
อืมแต่มันตัด
ต้นไอ้อุบลอดูแล
ตัดให้สองอันเลยค่ะ
ใช่ค่ะต้องให้ผู้ปกครองตัดให้นะคะเด็กๆ
ตัดให้สองอันเลย
เพราะว่าเด็กๆไม่สามารถตัดเองได้อ่ะ
แต่พี่นินปอนหนึ่งแล้วแต่พี่นินก็ยังตัดเองได้อยู่แต่พี่นินเอาสองอันเลย
อุนออนตัวนี้นะ
เอาพี่นายกินหมดเลยเหรอ
อืมแอมเร็ว
อีกอันนึงด้วย
อันนี้ของพี่นิน
พี่นินตัดทีเดียวสองอัน
รสชาติเป็นไงพี่นาย
พี่จะว่า
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอคะ
มันก็อร่อยทุกอันแหละพี่นาย
รสโอด้า
รสโคล่าเหรอครับ
เปรี้ยวๆอ่ะ
เหรอก็
โอด้า
ผสมกับ
โคล่าไง
เปรี้ยวเปรี้ยว
อันนี้สามารถหาซื้อได้ที่ไหนคะ
เซเว่น
เจเว่นอีเลเว่น
เหรอคะ
ทุกคนพี่นินจะผสมกัน
พี่นินเอาผสมสี
เอิร์ธเอิร์ธออนตัวนี้
เดี๋ยวติดคอนะพี่นายเอาซองจะลงคอไปแล้ว
นี
กินดีๆลูก
่
นี่ อันนี้พี่นินเทสองสีรวมกัน
หืม
พี่นินเอาลิ้นออกมาเลีย
อยู่บนภูเขา
เหรอ อร่อยเนาะใช่ไหม อู
อย่าลืมติด้ตามเจ้านินนาย Channel ได้ในยูทูบเลย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ